ดีค่ะ
อันนี้จิกสอบนะครับนะครับ มีรายการแล้วนะครับ โอเค เป็นมวยดีการดี มวยดียืนเดี๋ยวการดี นะครับ รายการวันที่สิบนี้นะครับ เรียกป่วยเบิดค่ายนะครับเรียกผู้เดียว ยังวันนี้ป่วยนะครับ ออกมาชุดออกมาอย่างเร็วออกมาเร็ว อย่ารออย่ารออย่ารอ ทางยืนเขาเยี่ยงเท้าไว้ตลอดยืนเขาเยี่ยงเท้าไว้ออกเร็วออกมัดชุดออกมัดยังออกเป็นชุดออกอะไร เดี๋ยวเขาว่าเท้าถอยอย่างเดียว นะครับ ต้องเปลี่ยนสไตล์ตัวเองไปเรื่อยนะครับ เร็วเร็วเร็วดันไป ไปไปออกเป็นชุดดิ เบอร์สองเข้าไป ออกเร็วออกเร็ว ใส่ควายมันได้ ผ้าไก่คืนนั้น เอาดิ ออกลายศอกลายสิทธิ์ลาย นี่นะครับ ออกมาเป็นชุดออกมาชุดออกมาชุดเออมาชุดเข้าไปกดเข้าไปสมาลง ออกเป็นชุดดิ